ช็อก เพจดังแฉนักร้องและนางงามตั้งท้อง ซี อี โอ หนุ่มมีครอบครัวแล้ว เมียร่ำไห้หอบลูกไปต่างประเทศกลายเป็นประเด็นให้สายเผือกสายเมาส์หูตาลุกวาวไปตามๆกัน เมื่อล่าสุดเพจอีกี้ขยี้ข่าว ตามล่าอีตุ่นน้อย ได้ออกมาโพสต์รัวๆ โดยระบุว่า วงการนักร้องปีก่อนว่าหนักแล้ว ปีนี้ตั้งแต่ปีใหม่มายังไม่ได้พัก นักร้องนางงามไม่แน่ใจว่าทราบหรือไม่ ว่าคุณแฟนมีเมียอยู่แล้ว มีลูกสองคน ตอนนี้เมียเขาต้องหอบลูกไปต่างประเทศ เพราะข่าวดีของพวกคุณ ก่อนที่จะโพสต์อีกว่าผัวคนอื่นจ้างนักร้องนางงามเวทีดัง ตัวแทนจังหวัดหนึ่งภาคใต้ในนาม ไปร้องในงานเลี้ยงบริษัท จากนั้นก็คุยสานต่อกัน ผ่านไปหนึ่งเดือนได้เซลกันแล้ว จากนั้นอีกสองเดือนปล่อยท้องจ้า รู้ว่าเขามีลูกมีเมียอยู่แล้วด้วย เพราะลงไอจีรูปลูกอยู่ เพิ่งมาลบรูปลูกไป คนโตสองปีสี่เดือน คนเล็กเจ็ดเดือน เท่านั้นยังไม่พอค่ะ ทางเพจก็ได้ปล่อยภาพนางงามนักร้องสาวและ ซี อี โอ หนุ่ม ซึ่งระบุว่ามีลูกมีเมียแล้วพร้อมข้อความว่า งานงอก หลังจากที่ประกาศข่าวดี พบว่าพ่อของลูกในท้องนั้นมีภรรยาอยู่แล้ว แถมยังมีลูกเล็กอีกสองคนด้วย คนโตอายุสองขวบสามเดือน และคนเล็กอายุเจ็ดเดือน ทางภรรยาได้เตรียมตัวพาลูกไปอยู่ต่างประเทศ เพราะว่าเสียใจ เลี้ยงลูกคนเดียวนอนร้องไห้ทุกคืน ลูกๆได้เจอพ่อล่าสุดเมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหกยอมรับว่าตัวเองนั้นต้องเลือกที่จะตัดความสัมพันธ์ คงไม่ได้ฟ้องชู้ เพราะตนไม่ได้จดทะเบียนสมรส ต่อจากนี้ก็ขอแค่สิทธิ์เลี้ยงดูบุตรแต่เพียงผู้เดียว พร้อมทั้งยอมรับว่ารับข่าวดีของทั้งคู่ไม่ได้ ส่วนเรื่องนี้จะเป็นยังไงต่อไปก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ